กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดงานดีๆอีกครั้งเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ วันนี้รายการ On the Way ไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชม มาที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2554 เพื่อค้นหาคำตอบทุกเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกด้วยวิทยาศาสตร์ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นสุดยอดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ภายใต้แนวคิดจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ โดยงานนี้ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งอีก 8 ประเทศที่เข้าร่วมจัดในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
Shouldn't you know? Time's so clear.
ที่มาของการจัดงานและความน่าสนใจของงานในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ดร.วีรชัยรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
ครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่จัดในเรื่องของวิทยาด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดขึ้นของประเทศไทยนะครับจัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 6 ในงานก็มีความน่าสนใจ ในปีนี้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องแรกที่อยากยกตัวอย่างก็คือในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของผลกระทบรวมถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะครับ โดยเราเน้นในเรื่องของสาระการนำเสนอที่ เน้นเรื่องของรูปแบบการบันเทิงด้วยนะครับ อย่างที่เราเห็นนะฮะเรื่องของการฉายภาพยนตร์4มิตินะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเป็นเรื่องสุดท้าย แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของพระราชกรณียกิจของทุกพระองค์นะครับ โดยในปีนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นปีมหามงคล 84 พรรษา เราก็จะเน้นในเรื่องของการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของปรัชญาแนวความคิดการดำเนินงานในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็อย่างที่พูดนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวน ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะครับ น้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชน ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเราที่ไบเทคนะครับ มางานนี้เนี่ยก็จะมีได้ทั้งสาระองค์ความรู้นะครับ ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ย สนุกสนานยังไงมีประโยชน์ยังไง แล้วก็อยู่รอบตัวนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะได้ความบันเทิงไปด้วยนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนครับ
นอกจากนิทรรศการดีๆที่ดร.วีรชัยแนะนำกันไปแล้ว ในงานนี้ยังมีนิทรรศการที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยค่ะ เริ่มกันที่มหัศจรรย์แห่งเมืองเคมี ที่มีทั้งความสนุกและการทดลองต่างๆ ให้เราได้ค้นหาคำตอบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ตามติดมาด้วยเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกที่จะทำให้เราตระหนักว่าหากเรายังไม่ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าและเท่าที่จำเป็น จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา และที่จะทำให้เราทึ่งกับการสร้างมูลค่าจากขยะที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน พร้อมเรียนรู้วัฏจักรของผลิตภัณฑ์ตั้งแต่เกิดจนตาย และพบกับพี่ไดโน ประติมากรรมขนาดใหญ่ที่สร้างจากของเหลือใช้ รอคอยต้อนรับทุกท่านอยู่ด้วยค่ะ จากนั้นไปต่อกันที่น้ำคุณค่าแห่งชีวิต พบกับม่านน้ำขนาดใหญ่ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของน้ำในแง่มุมต่างๆ รวมถึงความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์น้ำจากอดีตถึงปัจจุบัน จะทำอย่างไร เราจะมีน้ำเพียงพอสำหรับในอนาคต และไปทำความรู้จักกับป่าให้มากกว่าที่เห็น เรียนรู้ธรรมชาติผ่านห้องจำลองป่าไม้แบบต่างๆ และเรื่องเล่าในบรรยากาศเสมือนโอบล้อมด้วยธรรมชาติ จากคุณลุงต้นไม้ผู้รอบรู้ ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นที่พึ่งของทุกสิ่งกลางป่าใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังมีนวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุและผู้พิการ โลกดิจิตอลที่นำเทคโนโลยีมาสร้างประสบการณ์แบบไร้ขีดจำกัดให้เราได้ชมอีกด้วย และกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้และค้นหาคำตอบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กันอีกมากมาย อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ก็คือการนำ3ดารานักแสดงชื่อดังมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ในงานครั้งนี้ เราไปฟังความรู้สึกของเขากันเลยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าได้โอกาสที่ดีมากเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเชิญชวนให้ทุกคนมาสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์มากขึ้น
เช่นกันครับผมก็คือผมเคยมาเที่ยวงานนี้อยู่แล้วก็รู้ว่างานเนี้ยเป็นงานที่คือให้ความรู้ให้ความสนุกกับเด็กจริงๆอะครับจริงๆไม่ใช่แค่เด็กด้วยเป็นทุกเพศทุกวัยแล้วก็ผมก็ดีใจที่ได้มาทำหน้าที่เนี้ยครับก็ขอบคุณที่เลือกผมมาครับผมขอบคุณมากครับ
ดีใจนะครับต้องขอขอบคุณทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับปีนี้ผมก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนปีที่2แล้วนะครับต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยได้รับการตอบรับจากน้องๆแล้วก็ผู้ที่สนใจเป็นอย่างดีมากๆนะครับแล้วผมหวังว่าปีนี้เนี่ยจะมีคนสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้ทุกคนมาเที่ยวในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันนะครับในวันที่
วันที่ 6 ถึง 21 สิงหาคมนี้ค่ะ
เต็มพื้นที่ไบเทคบางนาเลยครับผม
สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ 025779999
ความยิ่งใหญ่กำลังมา พบความมหัศจรรย์ทางเคมี เปิดจินตนาการกับโลกแห่งป่าไม้ ตื่นตากับความก้าวหน้าแห่งเทคโนโลยี
มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 6-21 สิงหาคมนี้ แล้วเจอกันนะครับ